ปลูกแตงโมนะครับ ไว้ในกระถางต้นไม้นะครับ กระถางนะครับ สีเทาๆนั่นนะครับ เอ่อเป็นแตงโมเนื้อสีเหลืองนะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยลูกแค่นี้เองนะครับ ก็ได้เอาไปกินแล้วสี่ลูกนะครับ ลูกประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าหวานมากนะครับ เนื้อเป็นสีเหลืองข้างใน ทีนี้จะเอาเก็บไว้ให้ลูกสาวกินนะครับ ลูกสาวจะมาตอนปีใหม่ ก็มีลูกนี้โตหน่อยนะครับ ลูกนี้โตหน่อย รับรองว่าคือผ่าออกมาเนี่ยหวานมาก เพราะว่าเรากินลูกเล็กๆแกนๆยังหวานเลยนะครับ ลูกนี้อีกประมาณอีกสิบวันจะปีใหม่นะครับสิบวันสิบเอ็ดวัน ก็น่าจะยังอยู่นะครับ เพราะว่าเถาก็เริ่มเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรแล้วถ้าถูกอยู่ไม่อยู่ยังไง เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ เป็นซื้อเมล็ดพันธุ์ของสอนแดงมานะครับ ซองละสามสิบบาทมีไม่กี่เม็ดเองนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ